ถ้าวันนี้คุณเองที่เป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมคะ เคยคิดเล่นๆไหม วันหนึ่งหากเป็นอะไรไป คนที่บ้านจะลำบากไหม ถ้าไม่มีเราสักคน แน่นอนค่ะ คนที่บ้านเราอาจจะลำบาก ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรารับผิดชอบทั้งหมด เขาจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันนี้ เรา มีเงินสักก้อนหนึ่งเก็บไว้วางแผนชีวิต หากวันหนึ่งเดินทางออกจากบ้านแล้วไม่ได้กลับบ้าน แน่นอนค่ะ เงินก้อนนี้ค่ะ จะส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกของคุณ ลูกของคุณก็คือจะได้เรียนจบอย่างที่ตั้งไว้ พ่อแม่ของคุณก็จะได้มีเงินใช้ไว้สักก้อนยามแก่ชรา หรือภรรยาของคุณมีเงินใช้ต่อชีวิตอย่างน้อย สามถึงห้า ปีที่ยังไม่ได้ออกไปทำงาน ยังมีเงินก้อนนี้ค่ะ ไว้ตั้งตัว แต่ถ้าวันนี้ ไม่มีเลย จะเป็นยังไงคะ หรือกรณีโชคร้ายสุด พ่อแม่จากไปก่อนวัยอันควรทั้งคู่ แน่นอนภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะตกไปที่ลูกใช่ไหมคะ แล้วลูกจะได้เรียนไหมคะ แน่นอนค่ะ ชีวิตอาจจะพลิกกลับด้านเลยก็ได้ เพราะว่าความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนของชีวิตค่ะ เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าวันนี้ เราจะไปวันไหน วันสุดท้ายของชีวิตเราไม่เคยรู้ วันเกิดเรารู้นะคะ แต่เราไม่รู้เลยว่าวันสุดท้ายของชีวิตจะเป็นวันไหน อย่าให้อนาคตของเรานะคะ จากไปด้วยการสูญเปล่า มาวางแผนชีวิตกันเถอะค่ะ